ยามอยู่ ยามต่งว่าซั่น ยามถุงอะล่ะ ซุมื้อเพิ่นใส่ถุงเนาะ แล้วมาลุ้นกันว่าสิหมานบ่ สิได้บ่ ได้บ่ โอ้ คือมื่นแท้ สิไปได้บ่ล่ะ พ่อใหญ่ ไปได้บ่ เอา เอา เทลง บาด แม่นปลาคือแม่นขี้แมงเงียเนาะ บัดนี้เนาะ ก็เป็นตาได้อยู่ดีล่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่นปลาคือแม่นอีหยังบุ เอา กำลังแกะ เฮาก็ใส่อัน ซุมื้อนี้ทันสมัยเนาะ เอาถุงแยงมาใส่ปากท่อไว้ ปลามันลงมา เฮาก็ น้ำมันหลาย ถ้าน้ำบ่หลายก็สิ เอา เฮามาลุ้นกัน โอ้ เด้ เด้ โอ้ ขี้แมงเงียคือหลายแท้วะ คุณน่ะ แมงเงียหลายแท้ อีหยังอะ
ไป
ไม้ก็มี มาบัด
มีปลาก็มี
มาบัดนี้ เอามัดไว้ก็ลงไปใส่คือเก่า มาเบิ่งบัดนี้จ้ะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง จักสิได้บ่ แม่ง ทั้งปูทั้งปลา ทั้งขี้แมงเงีย เอ๊ะ หมู่บ้านเพิ่นได้หลายพี่น้อง หมู่บ้านเพิ่นได้หลาย ของบ่ได้ถ่ายสู่เบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้ย ทั้งปูทั้งปลา ปูก็ลงแล้วนะ ทั้งขี้แมงเงีย <laughs> เอี้ยนน้อยก็มี เอา ปลาเข็งก็ตัวใหญ่อยู่ตัว บาดสิพาไปหาเบิ่งหน่อไม้หน่อมี ว่ามันมีบ่ หน่อไม้ อ๋อ นั่นคือสูงแท้ เด้ หน่อไม้นะ หักเอาเนาะจ้ะเนาะ หักเนาะ หักเอาหน่อไม้ เอาหน่อไม้ ได้หน่อหนึ่ง โอ้ คือน้อย เอาหน่อยเถอะเนาะ เอ๊ะ หาหน่อไม้ ก่อนนี้มีหลายหน่ออยู่จ้ะ ก่อนนี้มีหลายหน่อ หักเอา ก่อนนี้มีหลายหน่ออยู่ เด้ หักหน่อไม้เมือนำ โอ้ เอาหน่อไม้ไปแกงเนาะ พี่น้องเนาะ หน่อนี่คือยาวเลยพี่น้อง หน่อนี่ยาวยาวยาวพุ้นน่ะ พุ้นหน่อหนึ่ง มาหักหน่อไม้ นี่เด้หน่อหนึ่ง เอ๊ะ จ้ะ อันนี้เป็นหน่อสังไพร หน่อสังไพรจ้ะ มันจะเป็นหน่อสีแดงๆ แกงแซ่บๆ เลยพี่น้อง อ่อน หน่อสังไพรจ้า หน่อสังไพร หักหน่อไม้สังไพรไปแกงพี่น้อง อ่อนๆ นี่ มันเป็นอ่อนๆ หน่ออันนี้ หน่ออันนี้มันจะเป็นอ่อนๆ นี่หน่อหนึ่ง หน่อสังไพรอ่อนๆ แกงอ่อนๆ
ไป
หน่อนี่สูงแล้วพี่น้อง อ่ะ นี่หน่อหนึ่ง หน่อไม้ไผ่เลี้ยง ว่าซั่นเพิ่นว่า สิอ่อน หน่อไผ่เลี้ยง เห็นหน้าคนได้ปะ ได้หน่อไม้หลายแล้วพี่น้อง ได้หน่อไม้หลายแล้ว ได้หน่อไม้หลายแล้ว เอาเมือต้มเมือแกงเนาะ พุ้นน่ะ มายามต่งยามลอบยามไซแล้วกะ เอาหน่อไม้เมือนำ พุ้นน่ะ ได้หน่อไม้บักหลาย ผู้ใดอยากแกงก็มาเอาเด้อ สิแบ่งให้เด้อ พุ้นน่ะ ใส่ซาเล้ง นี่ปลาก็ได้ มาเบิ่ง โอ้ย หมานหมานหมาน มาจ้า อ่ะ พุ้นน่ะ ได้ทั้งปลาทั้งหน่อไม้ ได้หลายคักๆ ทั้งปู จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมมาชมยายต้อย เก็บผักกระถินพี่น้อง เก็บผักกระถิน ผักกระถินไปกินกับตำบักหุ่ง เอาหักบัดนี้ เอาไป เอาลง เดี๋ยวจะเอาขึ้น เดี๋ยวไปต่อกัน
เอาแล้วบ่
เก็บผักกระถิน พูดอ่ะ เอา เอาพอ เก็บผักกระถินพี่น้อง เก็บผักกระถิน ผักกระถินไปกินกับตำบักหุ่ง เอาหักบัดนี้ เอาไป เอาลง
จัดพอนาทีอยู่
เดี๋ยวจะเอาขึ้น เดี๋ยวไปต่อกัน
เอาแล้วบ่
เก็บผักกระถิน พูดอ่ะ เอา เอาพอ